สวัสดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านคะวันนี้แม่ก้อยมาแจกสูตรและวิธีที่ง่ายที่สุดที่ทำให้ดอกเพียบผลดกเต็มต้นนะคะ ต้นไม้พืชผักงามสวยกันอย่างง่ายๆเลยค่ะ ต้นไหนไม่โตต้นเล็กแค่แกนมดแมลงเยอะนะคะ ใช้สิ่งนี้กันเลยค่ะทุกคน เราไปดูวิธีทำด้วยกันเลยนะคะ สูตรและวิธีที่ง่ายที่สุดในการไล่มดไล่หนอนไล่แมลงแบบธรรมชาติค่ะ แถมยังทำให้ต้นไม้พืชผักของเรานะคะ สวยงามติดดอกออกผลดีค่ะ ติดดอกแล้วดอกไม่ร่วงหรือติดผลผลก็ไม่ร่วงเช่นกันค่ะ วัสดุอุปกรณ์หลักค่ะหัวใจของงานครั้งนี้นะคะ เป็นนะคะสิ่งนี้เลยนะคะ อยู่ในห้องน้ำอยู่แล้วค่ะ เพื่อนๆค่ะ เป็นยาสีฟันนะคะ ใช้ได้ทุกยี่ห้อเลยนะคะ และเป็นอันดับต่อไปนะคะ เป็นยาพาราค่ะอันดับต่อไปค่ะ เป็นหอมแดงนะคะ หอมแดงค่ะกำจัดมดหนอนแมลงได้เป็นอย่างดีนะคะ หมักนานนะคะ จะมีสารซัลเฟอร์ออกมา สารซัลเฟอร์จะดียังไงคะแม่ก้อยขาจะสามารถนะคะกำจัดเพลี้ยไฟไรแดงไรขาวในพืชได้เป็นอย่างดีค่ะ แถมสูตรนี้นะคะ ยังเป็นยาปฏิชีวนะแบบธรรมชาติ การพืชใบเหลืองใบจุดใบด่างใบหงิกใบงอได้ดีมากๆค่ะน้ำยาล้างจานค่ะกำจัดมดหนอนแมลงนะคะ ไปไข่หนึ่งฟอง เปลือกไข่ค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังจ้า ผงชูรสโมโนโซเดียมกลูตาเมตค่ะ รากตือดอกเพียบผลดกแน่นอนค่ะ สูตรและวิธีที่ง่ายที่สุดเลยค่ะ ไล่มดไล่แมลงนะคะ แถมยังเร่งดอกเร่งผลพืชผักเขียวโตเร็วค่ะ หอมแดงค่ะเพื่อนๆก็ตำหรือทุบมาให้ละเอียดนะคะ อยู่ที่ประมาณหนึ่งกำมือค่ะเพื่อนๆไปเลย ต่อไปค่ะเป็นยาพารานะคะกำจัดมดหนอนแมลงได้เป็นอย่างดีค่ะ แถมยังเร่งรากเร่งดอกเร่งผลนะคะ แก้อาการพืชที่โทรมๆนะคะ มีอาการใบเหลืองใบจุดใบด่างนะคะ กลับมาเขียวงามติดดอกออกผลอีกครั้งค่ะ ด้วยยาพารากันเลยนะคะท่านไหนมีแอสไพรินนะคะ ใช้ได้เช่นกันนะใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆและก็ตามด้วยสิ่งนี้นะคะ เป็นยาสีฟันนะคะ ในยาสีฟันนะคะ มีส่วนผสมของเกล็ดสะระแหน่นะคะ และยังมีแคลเซียมอย่างง่ายๆเลยค่ะ เพื่อนๆค่ะ กำจัดมดแมลงได้ด้วย เป็นปุ๋ยแบบง่ายๆเลยค่ะ เพื่อนๆแม่ก้อยบีบยาสีฟันลงไปนะคะ อยู่ที่นะคะสองข้อนิ้วแบบนี้เลยนะคะ สูตรง่ายๆในการกำจัดมดแมลงค่ะ ในยาสีฟันนะคะ ประกอบไปด้วยนะคะ เกล็ดสะระแหน่ เกลือ เบกกิ้งโซดานะคะ สารซิลิก้าซิลิคอน และยังมีแคลเซียมคาร์บอเนต และแมกนีเซียมคาร์บอเนตจ้า พืชงามด้วย ไล่มดไล่แมลงนะคะ แถมยังไล่ยุงจิ้งจกตุ๊กแกในบ้านได้ด้วยนะคะ สิ่งนี้เลยค่ะ ไล่แมลงวันค่ะแม่ก้อยค่ะ ก็สูตรนี้เช่นกันค่ะ สูตรไล่แมลงที่เป็นปุ๋ยด้วย ไล่แมลงด้วย เห็นผลเกินคาดสูตรนี้เลยจ้า และตามด้วยสิ่งนี้ค่ะ โมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะ หนึ่งช้อนชาค่ะ ต้นโทรมๆกลับมาติดดอกออกผลตึมค่ะ ใส่ลงไปเลย หนึ่งช้อนชานะจ๊ะ ตามด้วยเปลือกไข่ค่ะ แคลเซียมและโปรตีนที่ต้นไม้พืชผักต้องการอย่างง่ายๆ หนึ่งช้อนชา พูนๆเลย ติดดอกแล้วดอกไม่ร่วง หรือติดผลผลก็ไม่ร่วงค่ะ เร่งดอกเร่งผลขั้วเหนียวด้วยเปลือกไข่เลยนะคะ เครื่องดื่มชูกำลังที่มีวิตามิน บี สิบสอง สูงถึงสองเท่าเลยนะคะ ก็จะทำให้พืชใบเขียวใบใหญ่ ใบเงางามสวยค่ะ ใส่ลงไปนะคะ สองฝานะคะ สวนไหนนะคะ มดหนอนแมลงไม่เยอะนะคะ เพื่อนๆใช้แค่นี้ได้เลยนะ ถือว่ามีประสิทธิภาพสูงมากๆค่ะ แต่ถ้าสวนไหนนะคะ โอ้แม่ขาที่สวนหนู มดแมลงเพลี้ยนะคะ เยอะมากๆ มดคันไฟก็เยอะนะคะ เพิ่มสิ่งนี้ลงไปด้วยนะจ๊ะ นี่ค่ะ น้ำยาล้างจานค่ะ สองช้อนชานะคะ ลงไปเลย เสร็จแล้วใช้ได้เลยค่ะ จ้าเรามาดูวิธีใช้ด้วยกันเลยค่ะ สเปรย์ฟอกกี้ที่ฉีดพ่นขนาดหนึ่งลิตรเพื่อนๆใส่น้ำไปหนึ่งแก้วนะคะ แล้วก็ใส่สูตรนี้ลงไปเลยค่ะ มดหนอนแมลงมดคันไฟเยอะนะคะ พืชของหนูมีอาการใบหงิกใบงอค่ะแม่ก้อยขาพริกไม่ดกเลย สูตรนี้เลยค่ะ นี่เป็นอัตราการใช้นะคะสำหรับสเปรย์ฟอกกี้ที่ฉีดพ่นขนาดหนึ่งลิตรนะคะสำหรับเพื่อนๆที่มีน้ำนะคะหนึ่งลิตรสองลิตรนะคะเราใส่สูตรนี้ลงไปค่ะหนึ่งแก้วนะคะเทใส่ลงไปเลยอย่างนี้เลยค่ะ ฉีดพ่นหรือราดรดได้เลยค่ะโอ้พริกแม่ก้อยกำลังงามๆค่ะ ดอกก็เพียบผลก็ดกนะคะแต่แม่ก้อยมาสังเกตค่ะเห็นมดดำค่ะเพื่อนๆค่ะ เราก็ฉีดพ่นเห็นไหมไหมนั่นนั่นนั่นเดินกันยั่วเยี้ยสนุกสนานเลยค่ะ เราก็ฉีดพ่นด้วยสูตรนี้เลยนะคะ กำจัดมดหนอนแมลงโอ้ฉีดปุ๊บก็เย็นเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ กำจัดมดหนอนแมลงได้เป็นอย่างดีกำจัดเพลี้ยไฟไรแดงไรขาวนะคะทำให้พริกดกกันอย่างง่ายๆสูตรนี้หอมมากค่ะเพื่อนๆหอมเย็นสบายจมูกเลยล่ะฉีดพ่นไปที่ลำต้นด้วยนะคะโอ้เห็นเห็นในดินค่ะมดทั้งมดดำมดแดงเลยค่ะฉีดพ่นเลยค่ะ อืมหอมค่ะหอมมิ้นหอมเกสรแหน่ค่ะเพื่อนๆ ใช้สูตรนี้เลยเป็นสูตรที่อ่อนโยนมากๆเห็นผลชัดเจนค่ะติดทั้งดอกออกทั้งผลเลยค่ะก็ทางดินค่ะเพื่อนๆเราก็ใช้สูตรนี้เลยค่ะราดลงไปเลยจ้ะ มดแมลงมาจากไหนคะแม่ก้อยขามาจากทางดินเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ บนสีแม่ก้อยกำลังงามๆฉีดพ่นสูตรนี้เลยนะคะมะกรูดค่ะอยากให้มะกรูดบ้าบายนะคะไม่มีหนอนผีเสื้อมากัดยอดมะกรูดนะคะฉีดพ่นด้วยสูตรนี้เลยบนใบใต้ใบนะโอ้โหฉีดแค่นี้แมลงบินพือออกมาเลยค่ะเพื่อนๆก็เน้นทางดินด้วยนะคะ โอ้โหเยอะเยอะแมลงเยอะต้นกล้าเล็กๆใช้ได้เช่นกันนะคะเมื่อเช้าแม่ก้อยเพิ่งแยกต้นกล้ามะเขือค่ะเพื่อนๆเราก็ใช้สูตรนี้เลยจ้าราดลงไปเลย ระเบิดรากอย่างง่ายๆนะคะเพื่อนๆระเบิดตาดอกตืมติดผลแน่นๆกันอย่างนี้นะคะเพื่อนๆโอ้แม่ก้อยเห็นมีมดอยู่นะทุกคน ฉีดพ่นเลยบนใบใต้ใบแม่ก้อยพาเพื่อนๆทำฮอร์โมนไข่สูตรพิเศษค่ะสูตรนี้นะคะเร่งดอกเร่งผลไล่แมลงกำจัดเชื้อโรคเชื้อราเชื้อแบคทีเรียครบจบในสูตรเดียวเลยค่ะนำสิ่งนี้มาเลยนะคะเป็นยาพารานะคะใส่ลงไปเลยค่ะเริ่มเลยค่ะฮอร์โมนไข่แบบเร่งด่วนสูตรพิเศษค่ะไข่หนึ่งฟองค่ะก็ตอกใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆเปลือกก็ใส่ลงไปด้วยนะเสริมความแข็งแรงให้กับต้นไม้พืชผักค่ะโมโนโซเดียมกลูตาเมตค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะเลยค่ะเพื่อนๆค่ะติดดอกออกผลดีพืชงามสวยตามด้วยสิ่งนี้นะคะเปลือกไข่นะคะ หนึ่งช้อนค่ะ ขาดไม่ได้เลยค่ะสิ่งนี้ค่ะเป็นยาพารานะคะทำให้พืชเป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่เสมอนะคะไม้ผลค่ะไม่สุกงอมไวนะคะแก้อาการโรครากเน่าโคนเน่านะคะพืชใบช้ำค่ะด้วยสิ่งนี้เลยพืชงามสวยอย่างง่ายๆนะคะยาพาราค่ะสองเม็ดค่ะเพื่อนๆก็เลยค่ะ เป็นสูตรเร่งรากด้วยนะคะ เพื่อนๆขายยาพาราช่วยได้นะจ๊ะโอเค โอเคค่ะยาพาราที่เราตำทุบให้ละเอียดค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็เทใส่ไปในฮอร์โมนไข่เลยค่ะเพื่อนๆง่ายอย่างนี้เลย ตามด้วยสิ่งนี้นะคะเครื่องดื่มชูกำลังนะคะสองฝาค่ะ น้ำตาลทางด่วนสำหรับพืชทำให้พืชงามสวยฟื้นตัวเร็ว สวนไหนนะคะมดแมลงเยอะนะคะใส่สิ่งนี้ด้วยนะ เป็นสารจับใบกำจัดมดหนอนแมลงได้เป็นอย่างดีค่ะน้ำยาล้างจานจ้ะใส่ลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะเลยค่ะแล้วก็ตี ให้เข้ากันเลยค่ะฮอร์โมนไข่แบบเร่งด่วนสูตรพิเศษค่ะ พืชงามสวยกำจัด มดแมลงเสริมภูมิคุ้มกันให้กับพืชเลยค่ะง่ายๆอย่างนี้เลยค่ะ อ่าเราก็ใส่สูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆที่เราทำไว้ตอนต้นคลิปนะคะที่มีส่วนผสมของหอมแดงแล้วก็ยาสีฟันค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราไปดูวิธีใช้ด้วยกันเลยค่ะนี่นะคะเราผสมต่อน้ำสิบ หรือยี่สิบลิตรได้เลยนะคะใช้ทุก สองสาม วันหรืออย่างน้อย สัปดาห์ละครั้งค่ะได้เลยจ้า อย่างนี้เลยเปลือกไข่นี่ดีมากๆค่ะเพื่อนๆเร่งการแตกรากฝอยพืชแข็งแรง ลำต้นอวบใหญ่นะคะลำต้นไม่เปราะไม่แตกง่ายค่ะให้ผลผลสวยผลไม่ปริแตกนะคะ
จ้าจ้า
มาดูวิธีใช้เลยค่ะเราก็ตักเลยค่ะเพื่อนๆค่ะนี่สูตรนี้เลยค่ะ
ค่ะ
ดอกเพียบผลดกแน่นอนไม่ต้องรอนานค่ะลืมมดลืมแรงไปเลยจ้า ลดลงดีเลยค่ะเพื่อนๆค่ะผักกินใบค่ะหวานกรอบรสชาติดีค่ะเพื่อนๆโอ้ดอกเพียบๆอย่างนี้เลยค่ะมารีค่ะออกดอกทุกข้อตาเลยค่ะเพื่อนๆจ้ะเอาเราด้วยสูตรนี้เลย โอ้แก้วหน้าม้าแก้วสารพัดนึกค่ะลาดเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า อย่าลืมนะคะรดน้ำแก้วสารพัดนึกนี่อาทิตย์ละครั้งพอค่ะ โอ้ใบใหญ่แข็งแรงมากๆเพื่อนๆดูโอ้โหจะเท่าศอกแม่ก้อยแล้วว้าวมะนาวค่ะระเบิดตาดอก ติดผลแน่นๆเต็มต้นอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋าฉีดพ่นเลยฉีดพ่นให้ปุ๋ยฮอร์โมนต่างๆนะคะฉีดพ่นในช่วงเช้านะคะเนื่องจากพืชจะสังเคราะห์แสงได้ดีนะคะปรุงอาหารนะคะไปเลี้ยงส่วนต่างๆของพืชนะคะลากมาตรงนี้แล้วค่ะเพื่อนๆจ๋าเราลดเลย แม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะที่รับชม คลิปวิดีโอของแม่ก้อยค่ะจนจบคลิปวิดีโอนะคะถ้าชอบถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมนะคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยด้วยนะคะต้นไม้ไม่งามมดแมลงเยอะจ้าทำสูตรนี้เลยค่ะทุกคนบ๊ายบายไปก่อนนะคะทุกคน